ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง ความทุกข์คือสิ่งที่เราเลือกที่จะยึดติด เคยรู้สึกหวั่นใจกับอนาคตมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ร่างกายโรยรา และต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวในบั้นปลายชีวิต หลายคนอาจกำลังเผชิญกับความกังวลนี้ และคลิปนี้จะพาคุณไปค้นพบวิธีรับมือกับความกลัว และความทุกข์ด้วยหลักธรรมง่ายๆที่เข้าใจได้ และนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีใคร แต่อยู่ที่ใจของเราเอง ทุกข์เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะวัยใดฐานะใด หรือแม้แต่สถานะใดในชีวิตยิ่งโดยเฉพาะในวัยชรา ที่ร่างกายเริ่มเสื่อมถอยสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนก่อน อาจทำให้เกิดความวิตกกังวล และความกลัวขึ้นได้ง่าย ความกลัวเหล่านี้อาจมาในรูปแบบของความกลัวการเจ็บป่วย กลัวการถูกทอดทิ้งกลัวความตาย หรือแม้แต่กลัวความโดดเดี่ยว หากปล่อยให้ความกลัวเหล่านี้กัดกินจิตใจ ก็จะยิ่งทำให้เกิดความทุกข์ทรมานไม่ต่างอะไรกับการแบกของหนักไว้บนบ่าตลอดเวลา แต่รู้หรือไม่ว่าธรรมะคือเครื่องมือที่จะช่วยคลายความทุกข์เหล่านี้ได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธ มรรค ทุกข์คือความจริงของชีวิตที่ต้องเผชิญ เช่นความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักความไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์ ซึ่งเกิดจากตัณหา ความทะยานอยากความยึดมั่นถือมั่น นิโรธคือความดับทุกข์ ซึ่งหมายถึงภาวะที่พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง มรรคคือหนทางดับทุกข์ คือข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ เมื่อเข้าใจถึงต้นตอของความทุกข์แล้ว เราจะสามารถหาวิธีแก้ไขได้อย่างตรงจุดหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่สุดคือการฝึกปล่อยวาง การปล่อยวางคือการไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส หรือแม้แต่ความคิดอารมณ์ความรู้สึก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา เหมือนดังสายน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆไม่ยึดติดกับสิ่งใด หากเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เปรียบเสมือนการขวางทางน้ำ ย่อมเกิดแรงต้านและทำให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นหากเราฝึกปล่อยวางไม่ยึดติด ก็จะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ในทางปฏิบัติ การปล่อยวางอาจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่นเมื่อเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจแทนที่จะโกรธ ก็ให้ลองฝึกหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ เพื่อให้จิตใจสงบลง หรือเมื่อรู้สึกกังวลกับอนาคตก็ให้เตือนตัวเองว่า อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่เราทำได้คือการตั้งใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อีกหนึ่งวิธีสำคัญในการรับมือกับความกลัว และความทุกข์คือการอยู่กับปัจจุบัน หลายคนมักจมอยู่กับความทรงจำในอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราสามารถควบคุมได้ การอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม รับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าออกความรู้สึกทางกาย หรือแม้แต่ความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ การฝึกสติจะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ มั่นคง และไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเร้าภายนอก เปรียบเสมือนสมอเรือที่ช่วยยึดเหนี่ยวเรือให้มั่นคง ท่ามกลางคลื่นลมแรง วิธีปฏิบัติง่ายๆ เช่นการฝึกหายใจ โดยให้ความสนใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก หรือการเดินจงกรม โดยให้ความสนใจอยู่ที่ฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้น การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นต้น เมื่อจิตใจสงบเราจะสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆได้อย่างชัดเจน และหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าการปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ นอกจากนี้การเมตตาต่อตนเอง และผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ เมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ส่วนกรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ การฝึกเมตตาจะช่วยให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยนและมองโลกในแง่ดี เมื่อเรามีเมตตาต่อตนเองเราจะสามารถให้อภัยตนเอง ยอมรับในข้อบกพร่องของตนเอง และไม่จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต และเมื่อเรามีเมตตาต่อผู้อื่นเราจะสามารถเข้าใจเห็นอกเห็นใจ และให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การปฏิบัติเมตตาธรรม สามารถทำได้หลายวิธีเช่น การกล่าวคำอวยพรการช่วยเหลือผู้อื่น การให้อภัยการแผ่เมตตาเป็นต้น นอกเหนือจากการปฏิบัติเมตตาธรรมภายนอกแล้ว สิ่งสำคัญที่หลายคนมองข้ามคือ การฝึกเมตตาต่อตนเองหลายครั้งที่เรามักตั้งความหวังกับตัวเองไว้สูง และเมื่อทำไม่ได้ตามที่หวัง ก็มักจะโทษตัวเองซ้ำเติมตัวเองจนเกิดความทุกข์ใจ ลองมองตัวเองในกระจกแล้วพูดกับตัวเองด้วยความรัก ด้วยความเข้าใจยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง และให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น การเมตตาต่อตนเองไม่ได้หมายความว่า เราจะปล่อยปละละเลย หรือไม่พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง แต่หมายถึงการยอมรับในความเป็นตัวเอง รักตัวเองและให้กำลังใจตัวเองในวันที่ท้อแท้ จงจำไว้ว่าคุณคือคนสำคัญคุณมีคุณค่า และคุณคู่ควรกับความสุข ลองฝึกมองหาข้อดีของตัวเองชื่นชมตัวเองในสิ่งที่ทำได้ดี เมื่อเรามีความสุขกับตัวเองเราก็จะสามารถส่งต่อความสุขนั้นไปให้ผู้อื่นได้ และทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนแก้วน้ำที่เต็มเมื่อน้ำล้นออกมา ก็สามารถรินไปเติมเต็มแก้วใบอื่นได้ แต่หากแก้วน้ำว่างเปล่าก็คงไม่สามารถเติมเต็มอะไรให้ใครได้ ดังนั้นจงเริ่มต้นจากการเติมเต็มตัวเองด้วยความรัก ความเมตตาและความเข้าใจ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกช่วงวัยของชีวิตอย่างไม่หวั่นไหว แม้ในวัยชราเราก็ยังสามารถสร้างคุณค่าให้กับชีวิตได้ การมีเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้เรามีกำลังใจ และมีความสุขในการใช้ชีวิต ค้นหาสิ่งที่ตัวเองรัก และมีความสุขในการทำ เช่นการทำบุญการอ่านหนังสือ การปลูกต้นไม้การทำงานอดิเรก หรือแม้แต่การใช้เวลาอยู่กับครอบครัว สิ่งสำคัญคือการไม่หยุดเรียนรู้ และไม่หยุดพัฒนาตนเอง เพราะการเรียนรู้คือการเปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้ชีวิตมีความหมายมากยิ่งขึ้น สุดท้ายสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญคือความตาย ซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิตไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ แทนที่จะกลัวความตายเราควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความตาย ด้วยการทำความเข้าใจกับความตายอย่างถูกต้อง มองเห็นความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นเป็นวัฏจักรของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักอนิจจังทุกขัง อนัตตา อนิจจังคือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกขังคือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นทุกข์เพราะไม่สามารถคงอยู่ได้อย่างถาวร อนัตตาคือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่มีตัวตนที่แท้จริงเป็นเพียงสิ่งสมมุติขึ้นมา เมื่อเข้าใจหลักธรรมทั้งสามข้อนี้ เราจะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และยอมรับความจริงของชีวิตได้ การเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับความตาย คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำความดีละเว้นความชั่ว สั่งสมบุญกุศล และหมั่นเจริญสติภาวนา เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากโลกนี้ไป ก็จะสามารถจากไปอย่างสงบ ไม่ต้องมีความกังวลใดๆ และในขณะที่เรากำลังก้าวเดินไปบนเส้นทางชีวิต จงอย่าลืมที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณประสบการณ์ ทั้งสุขและทุกข์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น ขอบคุณผู้คน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนที่รัก คนที่เกลียดหรือแม้แต่คนที่เฉยชา เพราะทุกคนล้วนมีบทบาทที่ทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ขอบคุณโอกาสต่างๆที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือโอกาสที่ทำให้เราล้มเหลว เพราะทุกโอกาสล้วนเป็นบันไดที่นำพาเราไปสู่จุดหมาย ขอบคุณธรรมชาติที่มอบสิ่งที่ดีงามให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ อาหารที่อุดมสมบูรณ์ หรือความสวยงามที่ทำให้เราได้ชื่นชม และที่สำคัญที่สุด จงขอบคุณตัวเอง ที่อดทน เข้มแข็ง และก้าวเดินต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย การฝึกขอบคุณจะช่วยให้เรามีจิตใจที่เบิกบาน มองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัว และมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น แม้ในวันที่เราต้องอยู่คนเดียว เราก็ยังสามารถมีความสุขได้ด้วยการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เข้าใจตัวเอง และให้อภัยตัวเอง ค้นหาความสุขจากภายใน ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม เพราะความสุขที่แท้จริงเกิดจากใจของเราเอง จงใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายให้มีความหมายที่สุด ด้วยการทำในสิ่งที่รักอยู่กับคนที่รัก และทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุด อย่าลืมติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ